สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยทุกท่านครับ วันนี้ BOY ที ซี พาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม มาอยู่ที่ อีสานไทยแลนด์ฟาร์มครับผม ซึ่งก็เป็นฟาร์มของคนรุ่นใหม่ไฟแรงนี่แหละครับที่หลงไหลควายไทยครับผม
ครับสวัสดีครับผม ชื่อ เจมส์ครับเอ่อเป็นเจ้าของเจ้าทรัพย์อนันต์ครับอีสานไทยแลนด์ฟาร์ม อยู่ที่บ้านบ้านยางเครืออำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ครับผม เดี๋ยวฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเราสักนิดนึงครับ
ศูนย์แปดสอง แปดสองสี่หนึ่งสองหนึ่งสามครับผม
ครับผม เนี่ยครับน้องเจมส์เราก็เห็นเห็นหน้าตาอยู่ในโลกโซเชียลครับผมมาสักระยะหนึ่ง ก็ ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ครับที่มีหัวใจรักแล้วก็มีหัวใจอยากที่จะพัฒนาควายไทย ก็ เมื่อก่อนก็ไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะครับผม ไปอยู่ที่เกาหลีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมอยู่เกาหลีครับผม
อยู่เกาหลีเนาะ อันนี้ก็คือกลับมาอยู่กับควายแบบเต็มตัวเลยเนาะ
ใช่ครับมาทำแบบเต็มตัวเลยครับผม
มาพัฒนาควายไทยแบบเต็มรูปแบบเลยครับผม สำหรับจุดเริ่มต้นในการเลี้ยงควายนี่เป็นไปเป็นมายังไงนะครับ
ก็ช่วงแรกๆเลยครับช่วงที่ว่าอยู่อยู่เกาหลีครับพี่ ช่วงแรกก็เห็นหลงไหลในความสวยงามแล้วก็ความความใหญ่โตนะครับความความเป็นควาย ควายไทยของของเรา
หลงไหลเสน่ห์ของควายไทย
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์แล้วก็รูปทรงความใหญ่โต
ใช่ครับผม
คือเห็นครั้งแรกนี่ คิดอยากเลี้ยงเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับคิดในใจว่ามันมันเหมือนแบบ มันต้องแบบเป็นเหมือน สัตว์เลี้ยงนะครับมันเป็นเหมือนแบบมันมันอธิบายไม่ถูกไปแล้วแต่เรารู้สึกว่าเหมือนแบบมันใช่สำหรับเราครับพี่
อ๋อ ครับผม วันนี้เราก็ถือว่า ขออนุญาตสนทนาเป็นภาษากลางครับเพื่อให้พี่น้องทุกภาค ของประเทศไทยครับได้รับชม เพลิดเพลินไปพร้อมๆกันนะครับผม คือเริ่มต้นนี้เราจับ ควายเนื้อหรือว่าควายงามครับผม
แรกๆเลี้ยงแบบควายเนื้อก่อนครับเลี้ยงแบบควายบ้านๆครับพี่
ครับผม
ปีแรกๆก็ประมาณปีแรก แล้วก็ขยับมาปีที่สองครับเริ่มเริ่มเริ่มเข้ามาเป็นเป็นควายงามครับพี่
อ๋อ ปัจจุบันนี้มีควายทั้งหมดกี่ตัวครับ
อยู่ใน สังกัดฟาร์มก็ประมาณ ห้าตัวหกตัวครับ
อืมก็เป็นควายงามสายพัฒนา
ใช่ครับผม
ครับผม แล้วก็มีสุดยอดพ่อพันธุ์หนึ่งตัว นี่แหละครับที่ยืนอยู่กับเราณตอนนี้นะครับผม สำหรับตัวนี้นี่ชื่อว่าอะไรนะครับ
ตัวนี้ชื่อเจ้าทรัพย์อนันต์ครับ
ทรัพย์อนันต์
ครับ
เหล่ากอพันธุกรรมนี่เป็นไปเป็นมายังไงครับ
ตัวนี้เป็น ทายาทของเจ้าโชคกระบี่ครับผม
อ๋อเป็นลูกของโชคกระบี
ใช่ครับ
แม่เขานี่สายไหนนะครับแม่เขา
แม่เขาสายเพชรอุดรครับ
แม่สายเพชรอุดร
ครับ
ชื่อว่าเจ้าทรัพย์อนันต์
ใช่ครับ
โอ้ ก็เรียกว่าสายโชคกระบีผมมีศักดิ์เป็นพี่ของทองสุข
ใช่ครับ
อ๋อปัจจุบันนี้อายุกี่ปีครับผม
ตอนนี้ห้าห้าปีห้าห้าเดือนครับ
ห้าปีห้าเดือน
ใช่ครับ
โอ้ คือรูปร่างหน้าตาวงเขานี่ แม่หล่อเหลาเอากัน คือตามสไตล์ของโชคกระบี่ครับผม
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี่ มีเปิดผสมหรือยังครับ
ตอนนี้รับรับเปิดรับเปิดเปิดเปิดรับผสมแล้วครับ
ผสมจริง
ใช่ครับ
ครั้งละเท่าไหร่ครับผม
ครั้งละสองสองพันห้าครับผม
ผสมจริงครั้งละ สองพันห้าร้อย บาท
ครับผม
มีรับประกันไหมครับ
รับรับรับประกัน สามครั้งครับ
รับประกันให้ด้วยสามครั้ง
ครับผม
โอ้ ตอนนี้เจ้าทรัพย์อนันต์นี่ ส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
ตอนนี้เหรอครับอยู่ที่ ร้อยหกสิบแปดบวกลบครับ
ร้อยหกสิบแปด
ครับ ไม่ได้วัดนานแล้ว
โอ้ ครับผม
ครับผม ผลงานตอนนี้ลูก มีลูก ที่เข้าส่งสนามประกวดครับอยู่งานที่ว่างานโปรชัยที่อุบลครับ วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ที่แล้วที่ผ่านมา
อ๋อ
ได้ลงลงลงเข้าประกวดครับ
ครับผม
ติดติด สิบสิบตัวสุดท้าย ครับผม
สิบตัวสุดท้าย
ครับ
ก็แสดงว่าจ่ายลูกเป็นควายงามเดินสนามได้เลยนะครับ
ครับผม
สำหรับตัวนี้ แล้วตัวของเขาเองนี่เคยเคยเดินสนามสักครั้งไหมครับ
เคยครับเขา เป็นแกรนด์แชมป์ครับมหกรรมควายงามเมืองเมืองดอกบัว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับปีที่แล้ว
เมืองดอกบัวจังหวัด
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
อุบลราชธานี
ครับ
เป็นแกรนด์แชมป์ด้วย
ใช่ครับผม
เจ้าทรัพย์อนันต์เราเนี่ยนะครับ
ครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมครับ คุยไปคุยมานี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับสำหรับตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นสายเลือดเหล่ากอพันธุกรรม ผลงานการส่งลูกก็เดินสนามแล้วตัวของเขาเองก็เป็นถึงแกรนด์แชมเปี้ยนนะครับผม อุบลราชธานี ที่ผ่านมา คือก่อนหน้านี้เขาเขาอยู่ที่ไหนมาก่อนครับสำหรับตัวนี้
แต่ก่อนเขาอยู่ที่อนันต์อนันตชัยฟาร์มครับผมจังหวัดอุบลราชธานี
อ๋อ ก็น้องเจมส์นี่ได้ไปขอแบ่งมา
ใช่ครับกับพี่พี่ชายครับ <laughs> โอ้ก็
อ๋อ
จีบอยู่หลายปีอยู่ครับกว่ากว่ากว่าแกจะยอมปล่อยแบ่งให้นะครับเป็นตัวนี้คือแกแกรักจริงๆครับ
ครับผม โอ้โห คือ เป็นคนรุ่นใหม่ที่คัดสรรเอาสุดยอดพันธุกรรมเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นถึงแกรนด์แชมเปี้ยนแล้วรูปร่างหน้าตาอัตลักษณ์ชัดเจนทุกประการครับ ไม่ว่าจะเป็นวงเขาตามสไตล์ของโชคกระบี่ครับหางนี่เป็นพุ่ม ยาวสวยครับผม พวกกระดูกโครงสร้างดีนะครับสำหรับตัวนี้ อ๋อเราเราไปเห็นครั้งแรกนี่ไปประทับใจตรงไหนของเขาครับ
ประทับใจตรงความยาวครับ ของเจ้าทรัพย์อนันต์แล้วก็วงเขาหน้าตาเขา หล่อเหลาครับ
ครับผม
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นควายงามสายประกวด
ใช่ครับ
ลำตัวยาว
ครับผม
คือเป็นควายควาย smooth ครับผม smooth สุดๆครับสำหรับเจ้าทรัพย์อนันต์ อ๋อปัจจุบันก็ ถือว่าเอามาให้ พี่น้องของเราทางสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับผม
ใช่ครับ
ได้เข้าถึงพันธุกรรมของ เจ้าโชคกระบี่ครับ ซึ่งตัวนี้เป็นลูกชายแท้ๆของโชคกระบี่ครับ
ใช่ครับเกิดจากการผสมจริงแท้ๆเลย
เป็นการผสมจริงด้วย
ใช่ครับ
โอ้ โอ้ไม่ธรรมดาจริงครับเด็ดครับทีเด็ดเป็นคนรุ่นใหม่ก็จริงครับแต่ว่าอ๋อเลือกที่จะมาเลี้ยงควายแล้วก็มาพัฒนาควายไทย ว่าไปอยู่ต่างประเทศมากี่ปีครับเนี่ย
สี่ปีกว่าๆครับสี่ปีกว่า
สี่ปีโอ้โห แล้วก็ กลับมาพัฒนาควายไทย แล้วแผนงานในอนาคตสำหรับเจ้าทรัพย์อนันต์นี่จะมีโปรแกรมรีดน้ำเชื้อให้พี่น้องเราบ้างไหมครับ
มีครับผม
คือวางวางแผนในอนาคตไว้ละ
ใช่ครับผม
ให้พี่น้องเราเข้าถึงพันธุกรรมได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็คือจะมีการรีดน้ำเชื้อ แจกจ่ายให้กับเกษตรกรหรือว่าหมอผสมเทียมที่ชื่นชอบในพันธุกรรมแล้วก็ชื่นชอบใน รูปร่างหน้าตาอัตลักษณ์ควายไทยของเจ้าทรัพย์อนันต์ครับผม แนวทางครับในการเลี้ยงควายอย่างเงี้ยครับ เราไปศึกษามาจากไหนเลยครับ
เริ่ม ช่วงที่ว่าอยู่ที่เกาหลีนะครับก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ว่า วงการควายงามกำลัง โด่งดังครับก็เลยเลื่อนเลื่อนผ่านไปเจอเริ่มแรกก็ คิดว่าตัวเองพอเห่อตามกระแสเฉยๆครับพอได้ศึกษาอะไรศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็เห็น
ครับผม
พี่ๆในวงการเขาแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆศึกษาไป แล้วก็เลยมีมีความในใจว่าเออคิดว่า มันมันเป็นเหมือนว่า สมัยที่ว่าอยู่เกาหลีนะครับพี่
ครับผม
มันก็เป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นลูกจ้างครับเป็นลูกจ้างเขาเป็นลูกจ้างเขาแต่มันมันไม่ใช่อิสระด้านด้านความคิดด้านอะไรของอิสระในตัวเองนะครับ
อืม ครับผม ก็เลย
ครับ
เลือกธุรกิจ การเลี้ยงควาย
ใช่ครับ
แล้วตั้งแต่ตอนเป็นเด็กอย่างเงี้ยครับเราเราเคยอยู่กับวัวกับควายมาก่อนเหรอครับหรือว่าไง
สมัยเด็กๆยังไม่เคยนะครับเพราะว่าเป็นเด็กที่ว่าอยู่ในเมืองอ่ะพี่
โอ้โห
<laughs> ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
เออก็แปลกนะครับมันหลงเสน่ห์ควายไทย ซึ่งเป็น คือ ฟังจาก story นี่ แทบจะไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาหาควายได้ครับ
ใช่ครับ
แต่มันหลงเสน่ห์ควายไทยได้นะครับโอ้โห เป็น story ที่ถือว่า เออก็แปลกแปลกเหมือนกันครับ ปัจจุบันนี้น้องเจมส์อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุยี่สิบหกปีครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ อายุเพิ่งยี่สิบหกปีนะครับ เป็นหนุ่มรุ่นใหม่คือไฟไฟแรงสุดๆครับ โอ้ คือเป็นเป็นคนที่ โอ้กล้าจริงๆครับ กล้าคิดกล้าทำครับแล้วก็ พื้นที่นี่เราก็ จัดหาแล้วก็บ้านอะไรนี้เราก็สร้างเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม แต่ก่อนเป็นคนที่ว่าไม่มีอะไรครับบ้านก็ไม่มีที่ก็ไม่มีเลยครับเพราะว่าได้เริ่มออกออกไปต่างประเทศอะไรครับ
ครับ
แล้วเราก็ได้ ได้ทำได้อะไรเป็นจนมีของตัวเองครับ
ก็เรียกว่าขยับขยายจากการไปทำงานที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ
ปัจจุบันปัจจุบันก็มีที่มีทางมีบ้าน มีรถขับ
ใช่
โอ้โห คือ เส้นทาง story นี่เริ่มจากศูนย์เลยเนาะ
ใช่ครับเริ่มจากศูนย์ศูนย์จริงๆครับ
ศูนย์จริงๆ โอ้คุณผู้ชมครับ คือเป็นคนรุ่นใหม่ ก็เรียกว่า คือพ่อแม่ไม่ได้สร้างมาให้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผม
สร้างเอาเองทุกอย่างเลยครับผม
ใช่ครับทุกอย่างครับ
โอ้ นี่ต้องคารวะหัวใจเลยครับ ใจเพชรจริงๆครับผม คือวันนี้ยิ่งมาฟังเรื่องราวของ ของคนรุ่นใหม่ที่หลงไหลเสน่ห์ควายไทยนี่ ผมว่า พี่น้องของเราครับเกษตรกร ที่เลี้ยงควายอยู่นี่น่าจะมีกำลังกำลังแรงใจเลี้ยงควายแล้วก็มีกำลังแรงใจพัฒนาควายไทยไปด้วยกันครับผม แล้วเจ้าทรัพย์อนันต์นี่มีโอกาสจะเอาไปให้พี่น้องเราชมที่สนามประกวดบ้างไหมครับ
ครับผม
ก็คือเดี๋ยวทำเนื้อทำตัวแล้วก็ไปโชว์โชว์พ่อพันธุ์เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเราเลือกที่จะเอาควายของเราตัวเดียวเพื่อไปให้พี่น้อง เอ่อเป็นพันคนนะครับได้ชม ดีกว่าให้พี่น้องเราเดินทางมาเนาะ <laughs> เพราะว่าการเดินทางมาก็ไกลครับบางที
จริงครับผม
เดี๋ยวรอชมในสนามประกวดเลยครับ คือก็จะเอาควายไปให้พี่น้องเราได้ รับชมสัมผัสตัวจริงครับ คือเป็นควายใหญ่บวกงามเลยครับสำหรับเจ้าทรัพย์อนันต์ตัวนี้ครับผม สำหรับจุดเด่นที่น้องเจมมองนี่เป็นจุดไหนครับสำหรับ
จุดเด่นของเจ้าทรัพย์อนันต์ครับเป็น
พ่อพันธุ์ตัวนี้
เป็นควายที่มีรูป ทรงตัวยาวครับสูงแล้วก็ส่งส่งลูกครับส่งลูกดี
ครับผม คือ หลักๆคือยาวครับยาว ความยาวนี่โอ้ ไว้ใจได้ครับสำหรับตัวนี้
ยาวใหญ่ ครับผม
ยาวเป็นพิเศษครับ แล้วก็การันตีด้วยผลงานการส่งลูกด้วยครับผม ซึ่งปัจจุบันนี่ เจ้าทรัพย์อนันต์นี่ เขาเขาผสมไปเยอะไหมครับ
โอ้เยอะอยู่นะครับ ประมาณ สามร้อยสี่ร้อยตัวอัพอัพครับ
โอ้โห ก็แสดงว่าเขามีมี เอฟ ซี มีพี่น้องที่ชื่นชอบในพันธุกรรมของเขา
มีครับผมส่วนมาก
ผสมไปสี่ร้อยตัว
ครับผม ครับผม
โอ้โห ก็แสดงว่าพันธุกรรมนี่กระจายกระจายไปหลายๆพื้นที่เนาะ
ใช่ครับ
ลูกรุ่นลูกของเขา
น้ำเชื้อเขาก็มีที่กรมปศุสัตว์ก็มีนะครับน้ำเชื้อของเขา
อ๋อเคยรีดน้ำเชื้อแล้ว
ใช่ครับเคยรีดแล้วครับ
อยู่ที่กรมปศุสัตว์
ครับผม
อ๋อ โอ้เด็ดครับเด็ดคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้ครับผม เด็ดมากๆครับผม แล้วก็ เขตนี้ เขตนี้นี่ก็ มาอยู่กับเรานานหรือยังครับ
อยู่กับผมได้ ห้าหกเดือน
ห้าหกเดือน
ถ้าถ้าจำไม่ผิด
ครับผม
ครับผม
ก็คือมาอยู่ที่ อำเภอสุวรรณภูมิ
ครับผม
ประมาณ ห้าถึงหก เดือน
ครับ
ได้ได้มาผสมให้พี่น้องเราเขตนี้บ้างยังครับ
ครับผม
ก็มีมาผสมแล้ว
มีครับสดสดร้อนๆคือ <laughs> เมื่อเช้าเลยครับ
อ๋อก่อนบอย ทีซีมาถ่ายทำนี่
ใช่ครับก่อน BOY ที ซี มาเลยครับผม
ผสมไปแล้ว
ครับผม
โอ้ ก็แสดงว่ามีพี่น้องเราติดตามเยอะนะครับ
ใช่ครับพอเขาเห็นพี่น้องแต่ก่อนชมส่วนแถบนี้เขาจะเป็นเลี้ยงเลี้ยงวัวนะครับเดี๋ยวทางนี้แต่ว่าพอเขาเห็นเจ้าทรัพย์วันนั้นแล้วเขาเขา
ครับผม
เขาเขาเขาก็ทึ่งในความใหญ่แล้วก็ความความสมมุติของเขา
อ๋อ
พี่น้องเขาก็มีความมีแวะมีแวะเวียนมาดูชมเรื่อยครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลครับของคนรุ่นใหม่หัวใจรักควายครับ ซึ่งถือว่าเป็นแรงผลักดันให้กับเกษตรกรผู้พัฒนาควายไทยได้เป็นอย่างดีครับ เป็นโอ้โหเรียกว่าเด็กหนุ่มครับวัยรุ่นเลยครับคุณผู้ชมครับซึ่งมาหลงไหลเสน่ห์ควายไทยครับผมวันนี้ก็ พิสูจน์ให้พี่น้องเกษตรกรเห็นแล้วครับว่าคนรุ่นใหม่ ก็สามารถเลี้ยงควายแล้วก็พัฒนาควายไทยได้ครับขอแค่มีใจรักครับผมแล้วก็ศึกษาเรียนรู้กับ ผู้รู้จากปราชญ์ในวงการควายงามควายไทยครับเป็นฟาร์มที่พัฒนาให้กับพี่น้องเขต อำเภอสุวรรณภูมิครับจังหวัดร้อยเอ็ดได้มีกำลังแรงใจครับในการพัฒนาควายไทยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับน้องเจมส์ไปอย่างสูงครับขอบคุณครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราทั้งสองคนก็คงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ